สวัสดีตอนเช้าพี่น้อง อันสิมาสอบถาม โอ้ยไล่สดติเดี๋ยวนี้ เปลี่ยนชุดไป
กำลังเปลี่ยน
โอ้ย อันอยากจะมาถามความรู้สึกสนอก
ถามเขารู้สึกหรือยัง
เอาความรู้สึกเซอร์ไพรส์มันขึ้นเด้
เขาเนี่ยแหละเซอร์เซอร์ไพรส์ไหม
เออได้แล้วเจ้าคือต้องเอาทั้งสิให้เด้ออันผมอันเนียน ความคิดว่าอยากลองเพียงคู่กับน้องเขา
เอา
ผมไปยืนอยู่ข้างเวที
ก็แม่นอีหลีเลยตั้งแต่
ก็เห็นน้ำตาเจ้าหงไว้นะ
ตั้ง ตั้งแต่กี้แอบมักเขาเนาะ
เออ
เจ้าของเป็นพิธีกรเนาะ
เออ
บ้านเขากับมีครูกินเนาะสมัยครูกินเนาะตะกี้เนาะสมัยครูกินเขาพระเอกต้าใต้ตาเนาะบ้านบ้านตาใต้บ้านพี่ที่เออบ้านต่อต่อวันนี้พอจะเปิดโตเขาแล้วก็ไปยืนจอบอยู่ผาม่านเนาะจังซี่เนาะ
เออกับพระเอกตา เออ ต่อต่อ เออเออ
ยืนเบิ่งเขากับมีความคิดว่าสักมื้อหนึ่งสิได้มีโอกาสออกไปร้องเพลงกับน้องอยู่ฮ้านแบบนี้บ่เนาะ
เออ เออ เออ
บัดนี้มื้อคืนนี่หัวหน้าแชทมาเห็นบ่แชทบอกว่าอั่นเอิ้นพงมาหาแหน่พงอ้ายสิให้ร้องเพลงคู่เด้อห้ามบอกน้องเด้อพะนะ
เออเห็นเห็น เออ
เอ้า ติ มันสิดีติเคยคิดว่าจั่งซี้เด้ว่ามันสิดีติก็บ่ต้องบอกน้องบ่ต้องบอกไผเด้อหยังไปบอกแจ็คกี้ก็บอกตั้มบอกตั้มสู้ใช่แล้วว่าอย่าฟ้าวออกไปสิมีเพลงซาเพลงหนึ่งอยู่มันบ่บอกเด้
เออ เออ เออ
อันยังยังแล่นสลอออกไปหยังซั่นเด้
<laughs>
และออกไปยืนเทอเลยอยู่หั่น
ลืมซะแล้ว
เออลืมไปแล้ว
เออ เอออย่าออกไปคู่ข่อยมันยังดอกเออ
เออเออแล้วสิออกออกไปคู่เจ้าแม่นอีหลีมันมันก็ลงตัวอยู่
เออ ไปไหนก็ความรู้สึกไปไหนก็จ้า ความรู้สึกไปไหนเมื่อคืนนี่
ความรู้สึกอะไรคะ
เราตื่นเต้นใช่ป่ะร้องเพลงก็บ่ถือ
มาหัวมาหัว
ติ
ร้องเพลงกับบ่ถือเพราะว่า
เพิ่นเอาเพิ่นมักหัว เพิ่นบ่ได้ซ้อม
ร้องบ่เป็น
บ่ได้ซ้อม
เพิ่นบ่
ข่อยก็ถามเจ้าอยู่เด้ตอนนั้นข่อยยังว่าเอ้าอันมันร้องได้บ่ล่ะไอ้พงษ์ซั่นว่าเอ้าน้องร้องเคยร้องไลฟ์สดนำข่อยอยู่เพิ่นว่าเออ
เคยลองอยู่เคยลองอยู่แต่ว่าสิจับจุดได้นี่ล่ะเพิ่นก็บ่ลองเพิ่นก็สิบ่ได้ปานใดดอก
เออ เออ
โอ้ตะลองไล่สดกับเบิ่งเนื้อเอาอยู่บ่สั่น
เออ ก็ก็แม่นอยู่นั่นล่ะเออ
มันมีคาราโอเกะเนาะ
เออ
ลงมากันยังหายเพิ่นมา
เออ
ไอ้เป็นหยังก็มาบอกหนู <laughs> ว่าสิได้ร้อง
เอากันบอกสิเซอร์ไพรส์ติเนาะ
หัวหน้าบ่ให้บอกแหม
หัวหน้าไม่บอกเนาะเออ
หนูสิได้ท่องเนื้อ
บ่แม่นหัวหน้าบ่ได้บอก
หัวหน้าบ่ให้บอก
เซอร์ไพรส์แฮง
เฮาก็ต้องสื่อสาร
หัวหน้าเราก็บอกว่างันบังเอิญเป็นล่ะ
เออ
พงมาหาไอ้แน่นั่น
ออนลงในกลุ่มไงน่ะ
แชทในกลุ่มนั่นเห็นอยู่บ่เออ
แล้วหัวก็บอกคือกัน
หนูน่ะเป็นคนบอกว่าไปว่าไอเอิด
บัดนี้ผู้หูจักแม่นนักดนตรีพุ่น
เออ เออ
<laughs> นักดนตรีพุ่นแหละอุบอิบไปบ่ฮอดบ่อันเขียนลงอัน
ก็
ฮอดบ่เขียนลงในสคริปต์เด้
นั่นแหละเราก็จะเซอร์ไพรส์ติเนาะ
อ๋อเป็น เสื้อผ้ายุแต่ว่า
คันเขียนเขียนลงสิว่า
มันน่าเกลียดไหมอ่ะเดี๋ยวจะไปดู
ไม่น่าเกลียดหรอกมันก็ดูน่ารักนั่นแหละ
เป็นมันก็ธรรมดาล่ะก็มันก็หลายแง่หลายมุมคือกันล่ะคนบ่มักก็มีคนมักก็มีมันก็ธรรมดาล่ะเนาะ
เข้าใจอยู่
คนออกมาก็สร้างแล้วปล่อยผ่านตัวเนาะก็ปล่อยผ่าน
ก็หัวหน้าบอกเฮ็ดก็ดีใจแล้วขอบคุณหัวหน้านะครับ
เห็นข่อยปล่อยผ่านว่าซั่น
เออ
เอออย่ามายุ่ง
ขนาดปล่อยผ่านก็ยังไปไล่สดด่าเขาอยู่นะ
เขาไม่ได้ด่าไผเด้ล่ะ
ไม่ได้ด่าผู้ใด
ไม่ได้ด่าไผเลย เออเอาจะสั่นละพี่น้องเพิ่นเก็บสิ่งเก็บของแล้วโอ้ผู้นั้นไล่สดอยู่ เออก็จะเดินทางไปโอ้ จักโลล่ะนี่
โอ้ยบ่ไกลดอก
แต่ ผมข่อยสิเมื่อนอนบ้านก่อน
เจ้าก็อยู่นอนบ้าน ผมสิกลับ
จาก
ผมสิกลับบ้าน
บ่ จากบ้านไปห้าสิบ ห้าห้าสิบห้าสิบแปดโลจากบ้านไปงานห้าสิบแปดโล
คือแน่นคักแท้หนูคือบ่ออกอะบัดนี้
มันปักกีบหลายเนาะ
อ
เอาจังซั่นละพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์แจ๊คกี้แหน่เด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคร
มาถามคัวามรู้สึกเพิ่นอยากรู้จักว่ามันเป็นจังไดตลอด
บ มาถ่าย
ผู้ถือเซอร์ไพรส์นี่แหม
เออ
ก็ก็สิงงนะก็สิ
งงแล้ว
ฮะจังซั่นน่ะ
เพิ่น
เบิ่งหน้าสุวรรณเออเลยอยู่ว่าซั่น
เพิ่นพยายามถามว่าหัวหน้าเอิ้นไปหยังไอเอิ้นไปหยังเอ้าไปเอิ้นไปบอกว่าให้ออกไปเปิดโต๊ะมึงเจ้า มันแน่นมากเลยบ่ออกเลยมึง
เออ
ไม่แม่